เปิดภาพเบื้องหลังความเป็นพี่น้อง ท่านอ้นคอยดูแลท่านอ่องตลอดที่อยู่ในเมืองไทย จากกรณีท่านอ้นและท่านอ่องกลับไทยในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งชาวไทยหลายคนต่างให้ความสนใจกับทั้งสองท่าน และยินดีต้อนรับกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสองท่านพักอยู่ในประเทศไทยมาระยะหนึ่ง และได้เดินทางไปเยี่ยมประชาชนในที่ต่างๆล่าสุด วาสนานานุ่วม นักข่าวชื่อดัง ได้โพสต์ภาพเบื้องหลัง พี่ชายที่คอยดูแลน้องตลอด โดยวาสนานานุ่วม ได้โพสต์คลิปรวมภาพเบื้องหลัง ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ ผู้เป็นพี่ชาย คอยดูแลท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ตลอด ทั้งถ่ายรูปให้ และคอยตักอาหารให้กับน้อง โพสต์ข้อความบรรยายคลิปว่า ข้างหลังภาพ พี่กับน้องท่านอ้นถ่ายภาพให้ท่านอ่องกับเสด็จทั่วที่โรงพยาบาลศิริราช และคอยตักอาหารให้แก่ท่านอ่อง ดี เอ็น เอ ของความเป็นพี่ของท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ที่คอยดูแลท่านอ่องน้องชายมาตลอด ท่านอ้นท่านอ่อง โดยท่านอ้นและท่านอ่องได้เผยถึงความยินดีที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และทั้งสองท่านมีความตั้งใจอยากจะกลับมาอีกท่านอ่องนั้นมีความสนใจอยากเป็น เลคเชอเรอร์ ช่วยสอนวิชาการแพทย์ หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญให้กับทางโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นก็ช่วยหนุนเต็มที่ ทั้งสองท่านเผยว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมายังบ้านเกิด และท่านอ่องเองก็ตั้งใจมากที่จะมากราบพระราชบิดา ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยต่อมาท่านอ้นได้เปิดเผยความรู้สึกกับสื่อมวลชน โดยมีท่านอ่องยืนอยู่ข้างๆว่า กล่าวว่าขอบคุณมากครับที่มาส่ง อาทิตย์นี้ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อย เราก็มาแค่ไม่กี่วัน ผมมาเจ็ดวันแปดวัน น้องมาสามวันสี่วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ไปค่อนข้างเร็ว มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำ อยากจะดูที่เมืองไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเราต้องการ อยากจะเติมให้เต็มแต่เวลาก็น้อยเกินไป ตั้งแต่มาที่ประเทศไทย คราวนี้ก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอ ก็ได้พบเจอกับคนไทยที่หลากหลายวิถีชีวิต ได้คุยกับเขาค่อนข้างใกล้ชิด และได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้ หลังจากที่แยกจากกันมานาน ก็ได้เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่ง อะไรที่เป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจ ก็เติมเข้ามาให้เต็ม เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมากทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของเราวันนี้ ประเทศไทยของ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก็เป็นที่ที่ต่างกัน อะไรที่อยู่ในความสนใจ ความทรงจำของผมตอนเด็กๆ ก็อาจจะไม่อยู่แล้ว ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือว่าแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป ผมหวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทยมีแต่ความหวัง ความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทย เพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน และมีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้อโหสิกัน หันเข้ามาหากันท่านอ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและน้ำตารื่น โดยได้บอกว่าผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ต้องจากไปอีกแล้ว แต่หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆ ครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่ง หวังว่าอีกไม่นานช่วงที่เราไม่อยู่นี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม ความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้ หลังจากเปิดเผยความรู้สึกแก่สื่อมวลชนแล้ว ท่านอ้นและท่านอ่องก็เดินไปที่เคาน์เตอร์สายการบินเอมิเรตส์เพื่อทำการเช็คอินตั๋วเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเดินเข้าไปภายในเกตทั้งนี้คณะสื่อมวลชนและประชาชนที่ทราบข่าวต่างก็มาส่งและอวยพรให้ท่านอ้นท่านอ่องเดินทางปลอดภัยและกลับมาใหม่นะคะ โดยท่านอ้นโบกมืออำลาทุกคน